Wow.
สวัสดีค่ะ พบกับจินนี่พาเพลินอีกแล้วเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับจินนี่ในช่องจินนี่พาเพลินจ้า มื้อนี้จินนี่มียำขนมเส้นขนมจีน มานำเสนอมาสู่พี่สู่น้องกินจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันจ้าแบบยั่วๆเลยพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกัน ผักก็มีแตงคือเก่าล่ะพี่น้องจ้าแตงกรอบๆจ้าแล้วก็มีถั่วฝักยาวจ้าแล้วก็มีหอมใบเลื่อย มีแคบหมูเล็กหน่อยนะพี่น้องจ้าแล้วก็มี กะปิมาแก้มนิดนึงจ้า เคยกินบ่พี่น้องจ้าแก้มกะปินำ มาเด้อจ้ามาซิม มากินนำกัน มีส้อม มีส้อมติดไม้ติดมือมานำพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าคำแรกโซยเลย แซ่บคือเก่าคือเดิมพี่น้องจ้า หมูยอใส่หมูยอนำ แตงสดๆจ้า พาพี่พาน้องมากินอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าล่ะพี่น้องจ้ากับบรรยากาศเย็นๆลมพัดวีวีจ้าพี่น้องจ้า เย็นแห้ง มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า คุยกับปีพี่น้อง ถั่ว ข้าวปุ้นโลนึงพี่น้องจ้า ถาดใหญ่ๆเลย แคบหมูกรอบๆแซ่บๆพี่น้อง ผักใบเลื่อย ผักหอมใบเลื่อยเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ คุยกะปิ แล้วแต่คนมักจ้ะบางคนก็กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ หมูยอจ้ะ ลมเย็นวีวีพี่น้องจ๋า บรรยากาศดีแฮง ใต้ฮ่มยาง บรรยากาศเป็นตานอนเว็นพี่น้องจ๋า เขาเอิ้นยำข้าวปุ้นน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง บางคนก็เอิ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะ ซาวข้าวปุ้นน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ บางคนก็เอิ้นยำ ยำข้าวปุ้น หมูยอ ขนมจีนกิโลหนึ่งพี่น้อง หมดบ่น้อ หมดบ่น้อ อาหารเที่ยงเด้อนี่พี่น้องจ๋า ผู้ใดคิดเมนูบ่ออกลองเมนูนี้เบิ่งเด้อจ้า แซ่บจ้าพี่น้อง บรรยากาศเย็นดีแฮง กินอีหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องจ๋า กินอยู่ท่งอยู่ท่า บรรยากาศดีแฮง เป็นมืดๆ บ่พี่น้องจ๋า ถ่ายอยู่ใต้ฮ่มยาง <laughs> ป่ายางเนาะจ้ะ มันฮ่มเย็นดีพี่น้อง ข้างหลังก็เป็นป่าข้าว บ่หมดดอกพี่น้องจ๋า กินยามไหนบ่หมดจักเทื่อ มันหลาย มันหลายพี่น้อง กินแค่อิ่มเฮาเลยเนาะจ้า กินบ่หมดก็บ่ได้ถิ่มดอกพี่น้องจ๋า ให้ลูกสาวกินอยู่ ลูกสาวกับลูกชาย เพิ่นแบ่งไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วเนาะ กินบ่หมดเฮากะไว้ให้ลูกกินเนาะพี่น้องจ๋า โอเคเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จินนี่พาเพลินแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของจินนี่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ